โดนแล้วทีนี้โดนแล้วโดน มีปลานะครับไม้เดียวเลยเนี่ย ไซส์สวยนะครับ นี่ครับไซส์นี้ กัดเป็นเจ้างูหนามไวตันนะครับสีส้มตัวนี้ โอ้แต่เอาขึ้นยากนิดนึงนะไม้มันเยอะ สายพีอีวัยรุ่นตีปลานะครับ เดี๋ยวลองใหม่ อุ้ อีกพอดี หมายสวยขนาดนี้นะครับ นี่ ปลาก็ไซส์โอเคเลย นี่ครับ ก็ กัดเป็นเจ้า S3 นะครับ สีเขียว ใช้ลวดด้วย <laughs> กลัว เสียวชะโดนะครับ งัดกระเด็นเลย สาย PE 2 วัยรุ่นตีปลานะครับ อย่างที่เห็นเลย <laughs> งัดจังๆ โอเค อุ้ย หลุด หลุดหลุดหลุดลงน้ำไปแล้ว
วัดแรงเชียว
โอ้แรงไปหน่อยครับ โอ้โหมัวแต่โม้ อุ้ย ติด ขอบปากด้วย เกือบฉีก อ๋อมันเกี่ยวข้างล่างอยู่ ข้างบนฉีกแต่ว่าไม่เกี่ยวข้างล่างอยู่ ก็โอเคครับช่อนไม้เนี่ย นี่ไซส์สวยอยู่นะครับตัวนี้ นี่ครับ กัดเป็นเจ้า S3 นะครับเนี่ย มัวแต่โม้คุยกับพี่เขาอยู่เมื่อกี้ <laughs> ก็ตัวแรกพลาดไปนะครับวัดบินแล้วลอยชนตลิ่งแล้วหลุดก็ได้ตัวนี้มาแทน ก็ค่อยๆเคาะนะครับไม้นี้ โอเค ไม่ทำไมมันนิ่งจัง ซ้ำไหมเนี่ย เฮ้ยโดด โดนแล้วทีนี้โดนแล้วโดนที่นี้โดน ทีนี้ <laughs> พันมั่วเลย โอ้พันมั่วเลยนะครับ เนี่ย ไซส์ก็โอเคอยู่นะครับ จับยังไงเลยเนี่ยกัดเป็นเจ้า S3 นะ เนี่ย พันมั่วเลยครับกัดเป็นเจ้า S3 นะสีเขียว เนี่ยไซส์ก็โอเคครับ ก็งัดกระเด็นเลย สาย PE วัยรุ่นตีปลานะครับ ขนาด PE 2 300 เมตร290 บาทนะครับ งัดมาลอยมาไกลเลย <laughs> ตรงเนี้ยนะครับ เขาปล่อยน้ำลงคลองนะ ผมก็เดาว่าปลามันน่ามีปลาช่อนมาดักกินลูกปลา โอเค อุ้ยหลุด โอ้ โหกระเด็นหลุดครับ ไซส์โอเคเลยไซส์เดียวกัน เปลี่ยนฝั่งนะครับ แดดมันส่อง นี่ก็ได้ หมายแนวมักมีของนะครับ นี่ โอ้อ้วนๆเลย ตัวนี้ ไซส์สวยๆอ้วนๆเลยนะครับ นี่ กัดเป็นเจ้า S3 นะครับสีเขียว ลมก็มา หมายแหนเราก็ ค่อยๆเคาะค่อยๆเขย่านะครับ เทคนิคการตีปลาช่อนหมายแหนไม่มีอะไรมากครับ ตีเคาะสะบัดข้อมือช่วยไม่ต้องลากเร็วนะครับ ลมมา อยู่ปะวะ อยู่นี่หว่า ลมก็แรง ลมนะครับนึกว่าหลุด นี่ ช่อนข้างทางกัดเป็นเจ้ากบไฟสีเหลืองนะครับ โอ้วัด ลอยละลิ้วมาเลยสายพีวัยรุ่นตีปลานะครับ นี่ครับไซส์นี้ สวยๆอ้วนๆเลยครับเนี่ย ไม่ธรรมดานะครับ กัดเป็นเจ้า S3 สีเขียวนะครับนี่ สวยๆอ้วนๆเลย งัดกระเด็น <laughs> สาย PE 2 วัยรุ่นตีปลานะครับ ไซส์อย่างนี้กระเด็น มาไกลด้วยลอยแล้วเลี้ยว ตีไม่ถึงผักเลย อยู่แล้วทีนี้อยู่แล้วทีนี้อยู่ อยู่แล้วทีนี้โอ้ยหลุดอีก โอ้โหก็ครับสวัสดีครับสวัสดีนานาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทุกท่านเลย คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ สาย PE นะครับที่ผมใช้อยู่ครับเทสมาพักใหญ่เลย ก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะครับเป็นสาย PE วัยรุ่นตีปลานะครับ มันก็จะเป็นลักษณะนี้ คือมันจะมี2ขนาดนะครับอันนี้จะเป็น300เมตรอันนี้ก็จะเป็น100เมตรนะครับนี่ จะเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้างใน ลักษณะข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้อยู่นะสีก็เนี่ยครับ อันนี้จะเป็นม้วนใหญ่นะครับม้วน300เมตรอันนี้ก็จะเป็นม้วน100เมตรนะครับ สี multicolor นะครับ ก็ จากที่ผม test มาก็พักใหญ่เลยนะครับก็เหมือนในคลิปมาแหละ สไตล์ผมก็สายโหดอยู่แล้วนะครับวัดจังๆอยู่แล้ว ตัวนี้ก็ถือว่า ก็โอเคนะครับ หลังจากที่ลองใช้มา ก็ยังไม่เคยขาดนะครับแต่ก็ว่า จะไม่ใช่ใช้แบบไม่เช็คไม่อะไรเลยนะมันเป็นรอยเราตีพาดกิ่งไม้มันเป็นรอยผมก็ตัดมัดใหม่นะครับอย่าขี้เกียจนะถ้าขี้เกียจก็มีโอกาสที่จะ เสียทั้งเหยื่อ สูญเสียโอกาสได้ปลานะครับเนี่ย ส่วน ราคานะครับจากที่ผมสอบถามมา ม้วน300เมตร ราคา290บาทนะครับม้วนใหญ่290บาท ส่วนม้วน100เมตรราคา169บาทนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่า เป็นเพราะอะไรนะครับ <laughs> ถ้าม้วนใหญ่นี่ไม่ถึงเมตรละบาท <laughs> 290นะครับ อันนี้169 100เมตรนะครับก็ลอง เลือกดูเอานะครับ อย่างที่เห็นในคลิปเลยผมก็ งัดเต็มข้อ ก็ใช้มาพักใหญ่นะครับถึงได้มา แนะนำว่าผมใช้ตัวนี้อยู่ก็มันก็โอเค นะครับไม่ใช่ว่าผมจะใช้ แป๊บๆหรือได้มาก็บอกว่าดีเลยอันนั้นไม่ใช่ผมนะครับ สไตล์ผมต้องได้เทสก่อนนะในนาที่ติดตามก็จะเห็นว่าผมงัดจังๆอยู่แล้วก็อย่างที่เห็นในคลิปนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยเนี่ยครับ300เมตร290บาทไม่ถึงเมตรละบาท เจ้าตัวนี้ สำหรับ ใครที่กำลังมองหาสาย PE อยู่นะครับก็ราคา ถือว่าถูกนะถ้าเป็นม้วนใหญ่เนี่ยไม่ถึงเมตรละบาท ก็โอเคเลยถือว่า สำหรับคนงบน้อยนะครับผมก็ใช้อยู่มันก็โอเคอยู่นะ อย่างที่เห็นในคลิปครับโอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ